กดแล้วอือ
สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดี FC ของเจนนี่ทุกคนนะคะมื้อนี้เจนนี่สิพามาซื้อน้ำปลาแดกกับปุ๋ยน้ำปลากับน้ำปลาแดกพี่น้องจ๋าน้ำปลากับปลาแดกเมิด <laughs> เสื้อรุด โอเคค่ะพี่น้องเดี๋ยวจะไปร้านจีนแล้วเดี๋ยวพาไปร้านจีนนะคะ
อืม ไป
พอกับอีสานพาเที่ยวกับอีนางน้อย
อีกแล้วมึงหามาใส่แล้วพ่อให้
อีกแล้วมาดามพากันช็อปซุปมือ
ถามได้บ่ล่ะ
จะมาร้านจีนพี่น้องคะมาเบิ่ง
จี
ปลาแดกกับน้ำปลาเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งว่าของสิลงบ่โอ้บ่ลงดอกวันเสาร์อาทิตย์แม่นบ่ออม ของบ่ลงส่วนมากจะมาวันอังคารเนาะของเนาะสิได้หยังกินเนาะพี่น้องมื้อนี้สิเฮ็ดหยังสู่พี่น้องกิน
ข้าวนี่เด้ข้าว
ใส่บักพร้าวอ๋อนี่บ่ที่ว่าเธอว่าไปเฮ็ดข้าวหัวงอกนี่บ่
เอาบ่ เอาอยู่บ่เอาบ่ เลิศอ่ะ
เอาไปเฮ็ดหยังกูบ่อยาก
เอาบ่
เปิดเดี๋ยวนี้
ไม่อยากบ่
Yes, we heard about that. Yes, thank you. Yes, thank you very much. Cheers. Bye.
เอาแล้วนะ
เอาหยังเอากระส่ายบ่
เออ
อยากกินข้าวปุ้นอยู่ที่มื้อนี้
มาเอง
พี่น้องอีแห้วบ่
จ๊ะ
อันนี้ก็มีพี่น้องขาบัวเขาเอิ้นอิหยังไหลบัวบ่คืออิหยังเดี๋ยวนี้บ่ฮู้หัวบัวน่ะหัดรากบัวแล้วพี่น้องขาของบ่หลายพี่น้องเอ้ยข้าวปุ้นฉันหมดหรือยัง
อ๋ออยากกินไปยี่ห้อยังสิ
มันเหม็นน่ะไปทอดในบ้านมันเหม็น
เอาเขาเวฟเอานะ
เวฟนั่นแหละแฮ่งเหม็น
เวฟไปนะ
ข้างบ้านก็สิด่าพ่อ
โอ้ย
เอามาซะนะเอามาหยิบมา
อันนี้บ่แซ่บแต่บ่เอาตัวนี้หน่อยตัวนี้บ่มากบ่แซ่บ
เออ
มันบ่มากตัวนี้
อุ้ยปลาอินทรีก็เป็นตาแซ่บเฮ้ยทอดจ้ำข้าวเหนียว
เอาบ่ อืมนะเอา
เออเอาปลาอินทรีเนี่ยเออแม่นปลาอินทรีบ่เบิ่งดู
เอาบ่ ขายเท่าไหร่วะ
เท่าใดนี่มันคือบ่บอกราคา
เป็นจังซี่ละร้านนี้
โอ้ย
บ่ผ่าน
ล่างบ่ติดราคาพี่น้องค่ะก็เลยบ่ฮู้เท่าใดประมาณ6 บาทพุ่นเดะนี่ เอาอยู่บ่นี่
เอาก็ เอาใส่ ใส่
ตำหยังสู่พี่น้องกินมื้อนี้
เอาบ่
ตำบักถั่วบ่โอ้ยตำบักถั่วกุ้งสดบ่
เอาบ่อุ๊ย
หึสิตำ
กุ้งสดเอาตัว
กุ้งสดบ่
นี่เอาสิ นี่ยังสิบ่ เอาแบบนี้พอนะ
โอ้ยหอยคือใหญ่แท้
เอานี่บ่หอยเอาบ่หาสิกินหอยเก่าอีกแล้วบ่เบื่อ
บ่เฮากินแล้วเมื่อวานนี้
เอานี่บ่
กินหอยหลายมันสิหีเขี้ยว
หรือเอาแบบนี้เอาแบบนี้บ่ แบบนี้บ่
เอาแบบถุงน้อยก็ได้บ่ต้องเอาถุงใหญ่เพราะกินสองคนนึงเออนั่นล่ะ
นี่นะ นี่เลิศเนาะ
เท่าใดบ่บอกราคาอีกแล้วพี่น้องค่ะ
เป็นจังซี่ บ่ผ่านนี่
บ่ผ่าน
นี่เนาะตัวนี้บ่
เออ
อันนี้ก็ได้นะ
โอ้ยเอาแบบพอปอกแล้วหั่นบ่ขี้คร้านไปแกะเออนั่นแหละ
อ๋อโอเคซั่นน่ะ
ยังสิไปนั่งแกะให้มันเสียเวลาอีก
เอาหยังอีก เอามา
เอ๊ะเมื่อวานนี้ได้ลูกชิ้น เอาลูกชิ้นไปกินก่อน
เอาไหม
ของก็บ่หลายพี่น้อง นี่ได้ลูกชิ้น ลูกชิ้นมากินแล้วพี่น้องค่ะ ราคาก็บ่บอกพี่น้องเออ คิดมานี่
ต้องบอกราคาเนอะ
เออคิดเงินมานี่ บ่ฮู้เท่าใดบ่ฮู้หน่วยเท่าใด
ราคา
เธอจะ
มันสั่งเป็นโลได้นะ
เอากุ้งไปกินกับอิหยังบ่มื้อนั้นบ่สั่ง
สั่ง มันใหญ่โพด
บ่ หน่วยละ4 บาทเอาบักทั่วก็ได้ไปตำบักทั่วกุ้งสด
ฮะ
ตำบักทั่วกุ้งสดเอา
ตัวนะ
เออ ไปบักฮุงมันแพง หน่วยละ7-8 ปอนด์นะพี่น้องค่ะ เบิ่งดู พูดนะ อันนี้
หน่วยหน่อยได้หน่วย4 ปอนด์
อันนี้8 ปอนด์พี่น้อง
แพงโพดไปสั่งอีกเลยนะ
ปอนด์ละ
มันจะไปสั่งอีกมันสิบอกมันจะไปสั่งขายอีกนะจ๊ะ
43บาทนะไล่เอารถพี่น้องค่ะ แล้วนั่นก็จะไปสั่งเขาติดไว้ซื่อๆเบิ่งบักกัน
บ่ผ่าน เขาไปสั่งอีกมันสิบอก
ป้าดบักมะลาจนขึ้นล่าพี่น้อง เราสิขายเอาโลตีนี้แล้วก็บ่เอาออกผู้ใดสิกินแล้วนะ คุณพระ ข่อยก็บ่กล้าซื้อเด้อ
กินแต่ของหวานนั่นแหละ
มะละขึ้นลา ราคาพิเศษ
แพงคือเก่า
แพงกว่าเก่าเพราะว่าตัวเขาจะมักหมมให้มันขึ้นล่าได้พี่น้องคะ
กินแต่ของ
มันก็ต้องแพงกว่าเก่า
เอาอย่างนี้
เธออย่าเอาอย่างโอ้
พูดแล้วประแดก
เอาบักพริกบักพริกบักพริก
ฮะ
บักพริกก่อนเอาปลาแดกกับน้ำปลา มันมีแนวติดราคาไปพี่น้องเอ้ย ซื้อนี่ถือโกงเด้นี่ บ่หลายดอกเพราะว่ามันบ่ติดราคาเจนนี่ยันมันแพง อันนี้บ่ต่ำกว่า ปอนด์50หรือ2 ปอนด์นั่นพี่น้องคะประมาณเอานะคะ ปอนด์หนึ่งกับ43 บาทไล่เอาโลดนี่ได้เท่านี้ได้ถุงเท่านี้แหละตำเทื่อเดียว
นี่เดี๋ยวเอาขึ้นมาบ้างสิ
บ่เอาดอกอ่ะ กูจะไปเอาข้าวปุ้นก่อน
ไปกินกัน
ปลาน้ำปลาปะ
So you want to look, I tell you, yeah, the
นี่กินกับปุ้นยี่ห้อนี้พี่น้องคะ นี่ยี่ห้อนี้ของเวียดนาม
the wind.
โอ้ sorry เออมืออื่นก็กลับแล้ว เอาถุงเดียวเพราะว่าเดี๋ยววันจันทร์ก็กลับแล้ว ไม่ต้องซื้อหลายเพราะวันจันทร์กูจะกลับบ้านแล้ว
กินกันกันต้น
เออกลับตั้งแต่นั่นแหละ
น้องไปซื้อไว้ไปกินนะ
โอ้ยลายตา
แดก ขนมไปไว้กินนะ
ธิดาเทพกำลังหาของขนมค่ะคบเคี้ยวนั่งมากินขนม
กินเตี้ยงสิอย่างนี้
มีอยู่สองอย่างที่นั่งมากินคือขนมกำหำค่ะพี่น้องค่ะ
กินเบิดมือขนมหน่อยมาอะไรแสบประมาณนี้เนาะกินหอม ของฝรั่งกับนี่ตัวนี้
ปานเด็กน้อยได้เห็นขนมมันแล่นใส่เลยพี่น้อง
เนาะเก็บไว้ ซื้อเตี้ยแนวนี่แหละ
คือสวยแท้นา <laughs> คือหน้าสดดีแท้
มาสวนล่ะ สวยตลอดชีวิตเลย
เอาเราบอกน้ำปลาแดก
เออ
ปลาแดกกับน้ำปลา
นี่ล่ะ
มาซื้ออันนี้เด้เนี่ยบ่ได้นี่กูบ่ย่างมาอีกนะคะ
หาเอา ทีหลังมาต้องซื้อ นี่เนี่ยของมากนี่แหละแซ่บ
ใช่
ปลาคอนี่เออเดี๋ยวไปเราเขาจะไปปรุงอีกเขาจะ
ปลาคอนี่บ่เออ ปลากระดีคือมันบ่ทันได้เป็นเนี่ยมันแข็งๆแล้วก็ตาขาวๆอยู่พี่น้อง
บ่แซ่บมา ปลาคอมีเหลือตัวเดียวป้าดเหลือตัวเดียวเขาจะไปปรุงไม่เลิศนี่
ไหนๆๆ
นี่ไง
ขวดเท่าไหร่ก็นี่ก็ไม่บอกราคาค่ะพี่น้องค่ะ
ป้าด4 ปอนด์นะจ๊ะ
4 ปอนด์
โอ้พ่อแม่
<laughs> จริงๆมันก็คงประมาณ2 ปอนด์เว้ย
เออป้าด4 ปอนด์
ขายแพงโพดอีแม่
ก็ต้องอยู่ด้วย
4 ปอนด์พู้นน่ะ43 คูณ 4ค่ะคุณพี่ไล่เอารถได้พี่น้องค่ะ ไปเอาน้ำปลาแล้วครับ แพงอยู่แพงแพง บ้านเจนนี่บ่แพงปานนี้เด้พี่น้องค่ะ ร้านไทย คิดว่าร้านจีนถูกมันบ่แม่นตัวนี้ แพงกว่าร้านไทยอีกโอ้ sorry
สองอันพ่อเนาะ
ขวดเอา
ขวดมันจึงเบาไงเห็นไหมก่อนเอาอีกขวดนึงได้ไหม
เออเอาไปรถอ๋อ2 ขวดละพอละ
เนาะกูบ่ไก่เนาะ
2 ขวดก็กินได้เป็นปีพุ่นเอา
แม่นอยู่มันหนัก คือมีแต่ขนมเด้
แต่ขนม
ว่าแม่ โอ้ย
ไปคิดเงิน
ลอยบ่ลอยอีหยังน่ะคือมันเอาเหยาะจังซี่ พี่โก้ผู้ใด
ปลาขี้โก้ตัวนี้เห็นมาหามือแล้วพี่น้องค่ะตั้งแต่เจนนี่มาเบิ่ง คุณพระผู้ใดสิกินล่ะเนี่ย
โอ้มีแต่ขนมบัดนี้
หามืออีหลีได้เจนนี่ตั้งแต่
เอายังอีกนะ
อาทิตย์ที่แล้ว
เอายังอีกกินขนมอีก
ว้าวพอแล้ว
ว่าแล้วนะ
โอ้ยพี่น้อง
เอาไหม
ขึ้นฮอดตอน
ไปกินแล้วของเหลวแล้วสองอันแล้วของมา
มันบ่แซ่บกูเคยกินแล้ว บ่แซ่บอีหลี
กินเลยสนุก
ไป กันซื้อก็ซื้ออันมันแซ่บแหน่คันสิซื้อก็ได้สิได้เงิน
มีเนี่ยดีบนที่เลือกเลยนี่แม่ บนที่เลือกแล้ว
เอาอยู่บ่บักทั่วน่ะ
เอาคือเบา เอาคือเบาเอาสนะ
ไปบักทั่วก่อนเพราะว่าจุดต่ำบักทั่ว
This one, you want whole kind noodle?
Yeah,
Whole kind noodle or small packet?
มีแต่แนวมาบอกราคาพี่น้อง บักทั่วกับบักทั่วรีบๆบ่ประทับใจสองมือแล้วพี่น้องคะช้อปปิ้ง นี่ล่ะ แต่เบิ่งไปรวมราคาเด้อพี่น้องว่ามันสิหมดเท่าใด
個錢又唔得閒收埋，搞到我飯我又未食到，你係咪嚟追啊呢條 友？
You got a bag, yeah?
เอาเอาใส่
That's right, you can put the bag.
ถ้าเบิ่งได้มันสิเท่าใดพี่น้องจ๋า
One
Yeah, go give us a case, yeah.
One K this one, yeah?
Yeah.
คือมัดจุกคือกันแต่มันเอื้อยกับน้องฝาแฝดหลง
เหงื่อ
เออ
เต็มเต็ม
<laughs>
ไม่เป็นไรอีก
เพิ่น
Yeah.
นางพ่อน้องสาวนางแล้วค่ะ
แต่ไอ
กุมารทองกับ กุมารีกับกุมาลากับกุมารี
หลักขนม มันก็ไม่แยมจ้ะ
เอามันจิตัดก่อนเลยเลย กล้องไปยังตั้งยาวบ่ได้ อยากรู้ว่าเท่าใด ตอนนี้28ปอนด์แล้วพี่น้องค่ะ 30ประมาณ40พี่น้อง
ข้างใน
38นั่นอีหลี40กว่า เบิ่งเท่าใดเดี๋ยว ยังอีกออม42พี่น้องค่ะ
£44.40.
42ปอนด์40คูณหน่อยเองได้พี่น้อง4ปอนด์ละ43บาท เท่าไหร่นะจ่ายไปแล้วบ่เอา ออกซอย ออกซอย15บาท เอากูซอยอ๋อสั่นเพื่อรวยกับไปรถ โอเคถ้าพี่น้องเด้อกลับบ้านก่อนจ้า